นาฮูมแปลว่าปลอบโยน หนังสือนาฮูมเขียนขึ้นก่อนที่เมืองนีนาเวของอัสซีเรียจะถูกชาวบาบิโลนและชาวมีเดียทำลาย ถึงแม้ว่าชื่อนาฮูมจะแปลว่าปลอบโยน แต่เนื้อหาส่วนใหญ่ในหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงความโกรธแค้นที่พระยาเวมีต่อเมืองนีนาเว พระยาเวบอกนาฮูมในนิมิตว่าเมืองนีนาเวจะถูกทำลาย และอาณาจักรอัสซีเรียจะล่มสลาย ในขณะเดียวกันนาฮูมก็ปลอบโยนชาวยูดาห์ว่าในไม่ช้าพระเจ้าจะปลดปล่อยคนยูดาห์ให้เป็นอิสระจากอาณาจักรอัสซีเรีย แล้วชาวยูดาห์ก็จะมีสันติภาพและได้เฉลิมฉลองเทศกาลของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์โดยย่อในหนังสือ อัสซีเรียได้ทำลายสมาเรียไปแล้ว อิสราเอลตกเป็นเชลยของอัสซีเรีย และยูดาห์ก็เริ่มถูกคุกคาม นีนาเวเป็นเมืองหลวงของอัสซีเรีย พวกเขาเย่อหยิ่งและโหดร้าย การพิพากษานีนาเว นีนาเวถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง